นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ได้เวลา นั่งสมาธิภาวนา นั่งกรรมฐาน นั่งวิปัสสนา การนั่งสมาธินี้ทุกๆคนให้พากันนั่งขัดสมาธิ คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย อันนี้เรียกว่านั่งขัดสมาธิเพชร ให้พากันหัดนั่งให้ได้ทุกๆคน เป็นการฝึกกายบริหารในตัว จิตใจจะได้เย็นสบาย เหมือนใจพระพุทธเจ้านั่งสมาธิภาวนาใต้ต้นไม้โพธิ พระองค์นั่งขัดสมาธิเพชร เราทุกๆคนก็หัดนั่งให้ได้ทั้งหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ เมื่อเรานั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ปล่อยวางอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้น มานึกน้อมเอาพุทธคุณเป็นอารมณ์ คำว่า พระพุทธเจ้าหรือพุทโธพุทโธ พุทโธนี้จิตใจของพระพุทธเจ้านั้นละกิเลสพร้อมทางวาสนาจึงได้คำว่าพุทโธ กิเลสความโกรธไม่มีในใจพระพุทธเจ้านั่นแหละพุทโธ กิเลสความโลภความอยากได้เหมือนคนเราก็ไม่มีนั่นแหละพุทโธ กิเลสความหลง หลงร่างหลงกายของพระองค์ก็ไม่หลง หลงร่างกายของบุคคลผู้อื่นก็ไม่หลง ชื่อว่าพุทธพุทโธท่านไม่หลง แต่จิตใจเรายังเป็นคนหลงยังเป็นคนพาลยังเป็นคนไม่รู้อยู่ คำว่าไม่รู้นั้นหมายถึงว่าไม่รู้ในธรรมปฏิบัติ รู้ทางโลกโลกธรรมดาก็รู้กันทางนั้นแหละ แต่มันเป็นความรู้ตามความโกรธรู้ตามความโลภรู้ตามความหลง พระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายนั้นท่านไม่หลงไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เรื่องเหล่านี้จะมีมากเต็มโลกท่านก็รู้แจ้งโลกแล้วว่ารู้แจ้งเต็มโลกไม่มีอะไรที่จะมาทำให้จิตใจของพระพุทธเจ้าพระสาวกเจ้าทั้งหลายหลงไหลไปอีก ที่หลงไหลมาแล้วแต่เป็นอดีตกาลอันนั้นก็เป็นเรื่องสุดวิสัยคือจิตใจยังไม่ได้ภาวนา เมื่อเราท่านทั้งหลายมานั่งภาวนาทำใจให้สงบระงับตั้งมั่นเป็นภาวนาดีแล้วก็จะรู้ภายหลัง ว่าการที่เราคิดไปตามอำนาจกิเลสราคะกิเลสโทสะนั้นแทนที่จะให้เกิดความสุขมันให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าพุทโธท่านจึงเลิกละอาการโลกวิสัยวิสัยของโลกออกไปให้หมดสิ้น เหลือแต่จิตใจที่อยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวคือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเพียรละความโกรธให้มันเบาบางหมดสิ้นไปนั่นแหละเป็นจุดหมายของผู้ภาวนา เพียรละความโลภคือความอยากได้ในใจนั่นแหละให้มันเบาบางหมดสิ้นไป ผู้ที่ไม่ภาวนาไม่เลิกไม่ละนั้นจิต โลภะนั้นมันมักจะคิดเอาง่ายๆถ้าว่าถึงการเงินการทองก็ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่เอาง่ายๆแบบนั้นเลยอันยากไม่เอานั่นแหละตัวความโลภ โลภะจิตอะไรอะไรมันก็จะเอาง่ายเข้าว่า ลัดเข้าเรียกว่าเรียนลัด ไม่เรียนตามระเบียบเรียนลัดเอา มันก็ได้ ถ้าลัดดีมันก็ดีไปลัดบ่ดีมันก็ หกเขมรไป ดังนั้นอย่าไปคิดแส่สายไปภายนอก รวมกำลังจิตใจเดี๋ยวนี้เวลานี้ให้มีกำลังเรียกว่าพละกำลังศรัทธาพละ ให้จิตใจเราที่ภาวนาอยู่นี่แหละเกิดศรัทธาในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมในคุณพระสงฆ์ ในคุณทานคุณศีลคุณภาวนา ยังจิตใจของเราให้รู้บุญคุณของผู้มีคุณแก่เราทั้งหลาย พุทโธพระพุทธเจ้านี้เป็นผู้วิเศษละกิเลสพร้อมทางวาสนาให้หมดไปสิ้นไปแต่ว่าในจิตใจของพระพุทธเจ้าจริงนั้น ท่านไม่โกรธให้ใครท่านไม่โลภอยากได้ ของใคร ท่านไม่หลง ในจิตใจของท่านก็ไม่มีใจหลง มีแต่ใจรู้แจ้งแสงสว่างภายใน เดี๋ยวเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด ที่พวกเรากราบไหว้บูชาคุณพระพุทธเจ้านั้น ไม่เพียงแต่ว่ากราบรูปร่างกายธาตุดินน้ำไฟลมของพระองค์เท่านั้น กราบพระพุทธเจ้าจริงๆให้ถึงคุณพระพุทธเจ้าเพื่อว่ากราบน้ำใจพระพุทธเจ้า น้ำใจพระพุทธเจ้านั้นตั้งอยู่ในทานการกุศลตลอดเวลา แม้ว่าองค์พระพุทธเจ้าท่านจะพ้นทุกข์ไปแล้วก็ตาม ทานบารมีท่านก็มีอยู่ในใจของท่าน เป็นนักเสียสละอย่างเอก สมบัติในโลกนี้จะเป็นสมบัติมนุษย์ทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของอันใดก็ตามที่มนุษย์ สมมุติว่าเป็นความสุขความสบายพระพุทธเจ้าก็ เสียสละทานให้แก่โลกนี้พระองค์ไม่เอาอะไรทั้งนั้น จิตใจของพระองค์นั้นชื่อว่ามีเมตตาธรรมอยู่ภายในนั่นแหละพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ ไม่มีความโกรธโลภหลงให้แก่บุคคลผู้ใดแม้คนในโลกจะอิจฉาพยาบาทพระพุทธเจ้าขนาดหนักขนาดไหนก็ตาม พระพุทธองค์ก็ทรงมีเมตตาอยู่ในใจว่าคนที่เขาอิจฉาพยาบาทพระพุทธเจ้านั้นเขาไม่รู้ ถ้าเขารู้เขาก็จะไม่ทำอย่างนั้นแต่เขาไม่รู้ด้วยอำนาจอวิชชาตัณหา เขาจึงได้โกรธให้พระพุทธเจ้าก็มี เพราะอะไรก็เพราะว่า <coughs> พระพุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาเขาก็ไม่เกี่ยว มีแต่โมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญ คนพวกนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นไปเพื่อความทุกข์ คือจิตใจมันยังไม่เป็นมนุษย์แท้ ร่างกายนั่นเป็นคน แต่ว่าใจมันยังเป็นสัตว์อยู่ มันยังไม่รู้ พระองค์สอนให้ภาวนา มันก็ไม่ฟัง ไม่ทำตาม ทำตามกิเลสราคะของมัน ทำตามกิเลสโทสะของมัน ทำตามกิเลสโมหะของเขา จึงได้พากันเดือดร้อนวุ่นวาย มาเกิด เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ชาติความเกิดพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามันเป็นทุกข์ ดูคนเราเกิดมา เกิดมาแล้วก็เมื่อยังเป็น ทารกอยู่ก็ร้องไห้น้ำตาไหล ได้กินก็ร้องไห้ ไม่ได้กินก็ร้องไห้ เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่อย่างนั้น เรียกว่าเดือดร้อนวุ่นวาย ต้องถ่ายอุจจาระในที่นอน ถ่ายปัสสาวะในที่นอน ที่ตัวมานอนอยู่ไปมาไม่ได้นั่นแหละ นั่นคือแสดงให้เราทุกๆคนรู้ว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์มันทุกข์อย่างนี้แหละ ชีวิตของคนเรานั้นไม่เหมือน สัตว์สิ่งเดรัจฉานบางจำพวก สัตว์สิ่งเดรัจฉานบางจำพวกนั้น เมื่อเกิดมาแล้วก็ดิ้นรนวุ่นวายหากินเองจนใหญ่โตได้ แต่มนุษย์คนเหล่านี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าพี่เลี้ยงนางนมคนอื่นช่วยดูแลให้ เกิดมาแล้วจะให้ใหญ่เองหากินเองอย่างสัตว์บางประเภทแล้วไม่ได้ตาย ไม่มีผู้เลี้ยงดูรักษาย่อมตาย นี่ ที่ตัวเราไม่ตายก่อน ยังมีชีวิตมาถึงเวลานั่งภาวนาพุทโธบริกรรมทำใจให้สงบนี้ ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศล อันสำคัญยิ่งที่เราไม่ควรประมาท เพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่นี่เพิ่นว่า เป็นบุญเป็นกุศล เราจะได้ทำบุญสุนทาน จะได้รักษาศีลห้าศีลแปด จะได้เจริญสมาธิภาวนา อันเจริญสมาธิภาวนานี้ก็อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา เรารู้สึกเมื่อใดเวลาใดมีสติขึ้นมาเมื่อใดเวลาใดก็ให้ภาวนาพุทโธเรื่อยไป อย่าไปทอดทิ้งไม่ได้ เพราะว่าคุณพระพุทธเจ้านี้ผู้ใดเจริญอยู่นับถืออยู่ ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญงอกงาม ในชีวิตของตนที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนานี้ ถ้าเราตั้งอกตั้งใจดี บุญบารมีของเราจะแก่กล้าสามารถขึ้นไปโดยลำดับลำดับ อันการปฏิบัติบูชาภาวนานี้อย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในดวงใจ การภาวนาต้องนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสว่าการนึกถึงคำภาวนาด้วยมรณกรรมฐานนั้น ให้สาวกทั้งหลายพุทธบริษัททั้งปวงนึกถึงความตายของตนที่จะมาถึงนั้น <coughs> ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ไม่ให้หลงลืม แม้เราตถาคตหมายถึงพระพุทธองค์เอง อันมรณะภัยคือความตายนี้พระองค์ไม่ได้ประมาท นึกได้เจริญได้อยู่เสมอเสมอ เรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออก เราทุกคนก็ให้พากันนึกกันเจริญถึงคุณพระพุทธเจ้านี้ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่อย่างนั้นก็ให้นึกถึงว่าภัยอันตรายทั้งหลายในชีวิตของเรานี้มีอยู่รอบด้านมีอยู่ทุกเวลา แต่มันยังไม่ถึง การแตกทำลายอย่างนั้นเท่านั้นเอง เมื่อได้เวลาแล้วทุกคนที่เกิดมาแล้วต้องตาย เมื่อได้เวลาแล้วทุกคนที่เกิดมาแล้วต้องเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะหาว่าหลบหลีกได้เจ็บไข้ได้ป่วยนั้นไม่จริง เมื่อมันจะเจ็บมันก็ไม่ได้บอกล่วงหน้า ได้เวลามันก็เจ็บขึ้นมา เมื่อเจ็บแล้วเราก็มีแต่จะให้หาย แต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บนี้ เวลามันเจ็บปวดทุกขเวทนามันเป็นขึ้นได้อย่างลอยๆก็มี แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจะให้หายดังใจคนเราคิดไม่ได้อีก เกิดนั่นแป๊บเดียวแต่ว่าหายมันยาก บางคนก็ไม่หายเลย ไปจนถึงวันตาย เมื่อวันตายมาถึงนั้นเป็นว่า พญามัจจุราชคือความตายนั้นเป็นใหญ่ที่สุดในโลกมนุษย์นี้ ไม่มีสิ่งใดบุคคลใด จะเหนือจาก พญามัจจุราชความตายไม่ได้ทั้งนั้น ดูคนเรานั่นถ้าไม่พิจารณาให้ดีเข้าใจว่าอยู่ดีสบายเพลิดเพลินไป ความจริงแล้วไม่น่าเพลิดเพลินความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้มันเกิดได้ทุกเวลา ดูอย่างนี้ก็ได้คือว่าเราจำเป็นต้องนั่งได้เวลานั่งก็นั่ง ได้เวลายืนก็ยืนได้เวลาเดินก็เดิน ได้เวลาหลับเวลานอนก็หลับนอนไปตามเรื่องมันไม่มีเวลาพักผ่อนหย่อนอารมณ์เลยชีวิตของคนเรานี่ มันหมดไปสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ถ้าเราไม่รีบเร่งภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่นเสียก่อน จะเสียใจเมื่อภายหลัง ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ให้ดีไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อความแก่ชราหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงเข้าแล้วเราจะมีเวลานั่งหลับตาภาวนาพุทโธไม่ได้เป็นอันขาด เพราะว่าร่างกายมนุษย์คนเราเมื่อมันเกิดทุกขเวทนาขึ้นแล้วดวงจิตดวงวิญญาณมันก็วิ่งไปสู่ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นหมด เมื่อความทุกข์ถึงใจใจมันก็เป็นทุกข์แล้ว นั่งภาวนาไม่ได้ เดินจงกรมไม่ได้ ปฏิบัติบูชาภาวนาอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น มักจะมายึดถือว่าเราไม่สบาย เราเป็นคนแก่คนชราเราไม่สบายมันคอยจะเอาแต่ความสุขสบายภายนอก อันสุขกายนั้น อย่าไปปรารถนาเอามันไม่ได้มันได้ก่อนนิดๆหน่อยๆอย่างนั้นแหละ อย่าได้หลงยึดเอาถือเอาความสุขสบายเล็กน้อยจนเอาให้เอาความสุข อันเกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธยังจิตใจให้สงบตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติ อันนี้แหละ ให้เรามีความสนใจในเรื่องนี้ให้มากๆเพราะว่าความสุขสบายที่เราสมมุติว่ามีความสุขมีทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของได้ยังความมุ่งมา่ปรารถนา แต่ว่าเวลามันเจ็บเข้ามาล่ะปุ๊บปั๊บเจ็บขึ้นมาไอ้ความสุขที่เราว่าสุขสบายเนี่ยไม่รู้มันหายเข้ากีบเมฆไปไหนหมด ในร่างกายสังขารนี่จะเต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนตลอดเวลา นั่งอยู่ก็เป็นทุกข์ในนั่ง ยืนอยู่ก็เป็นทุกข์ในยืน เดินไปมาที่ไหนก็เป็นทุกข์ในที่เดินไปนั่น แม้ว่าสมัยนี้จะมียวดยานพาหนะพาไปมาก็ตาม แต่ว่าความทุกข์ในการไป ตามยวดยานพาหนะนั้นก็มีอยู่ ส่วนมากคนในยุคนี้สมัยนี้นั้น เวลาจะแตกจะตายมักจะไปแตกตายในยวดยานพาหนะในการไปมานั่นเอง ดังนั้นเราไม่ควรประมาท นั่งโยก็ตั้งใจภาวนาพุทโธอยู่ในใจ ยืนโยก็ตั้งใจภาวนาพุทโธอยู่ในใจ เดินไปมาที่ไหนก็ให้นึกภาวนาพุทโธในใจ พุทโธสมัยพระพุทธเจ้าของเรายังมีพระชนชีพอยู่นั่นก็เหมือนสาวกทั้งหลาย ตื่นเช้ามาพระองค์ก็เสด็จโปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต ตอนบ่ายตอนเย็นก็ตรัสพระธรรมเทศนาสอนญาติสอนโยม ตอนพบค่ำก็ประทานโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์ ตอนเที่ยงคืนก็ทรงพยากรณ์แก้ปัญหาของเทพเทวดาทั้งหลาย จวนจะสว่างก็พิจารณาสัตว์โลก พระพุทธเจ้านั้นเท่ากับว่าไม่มีเวลาหยุดเลย อาศัยการ ประกอบกระทำในพุทธกิจ5ประการของท่านอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆเหมือนพระพุทธรูปที่เราเห็นนี่ พระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ ไม่มีอะไรที่จะมาเฉยใน ความประพฤติการกระทำของพระองค์ พระองค์ตั้งใจอย่างไรแล้วก็ตั้งใจประกอบกระทำสิ่งนั้นๆให้สำเร็จลุล่วงไป ไม่ให้เพียงมาติดมาข้องมาพัวพันยึดมั่นถือมั่น ในหน้าในตาในตัวในตนในสัตว์ในบุคคลเท่านี้ พระพุทธเจ้านั้น เป็นผู้วิเศษละกิเลสให้หมดไปสิ้นไป ส่วนเราทุกคน ต้องการความพ้นทุกข์ภายในวัฏสงสาร ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติ ภาวนา อย่าได้ประมาท วันใดคืนใดก็ตาม ก็ให้ถือว่า คืนใดก็ดีอยู่ที่เราภาวนา วันไหนก็ดีที่เราภาวนา ไม่ใช่ดีตามวันคืนเดือนปีนั้น การตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาโดยไม่มีความท้อถอยนี่แหละ เป็นปฏิปทาข้อปฏิบัติอันดีชอบในทางพุทธศาสนา การปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลส มันเป็นอุบายธรรมอันสำคัญ ที่ทุกคนจะต้องปรารภความเพียรภาวนาในจิตใจของตน ไม่ว่าเราจะนั่งนอนยืนเดินอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม เมื่อใจเราภาวนาอยู่ในใจตั้งใจไว้เหนืออารมณ์ต่างๆใจของคนเราก็ย่อมเย็นสบายลงไป เมื่อคนเราใจเย็นสบายแล้ว นั่งโยก็สบาย ยืนโยก็สบาย เดินไปมาที่ไหนก็สบายทางนั้น เพราะว่าใจสงบตั้งมั่น ใจไม่มีกิเลสความโกรธให้ใคร ใจไม่โลภอยากได้ของใคร ใจไม่หลงไม่มัวเมาก็ชื่อว่าเป็นผู้มีปกติสุขอยู่ในตัวนั่นแหละ ด้วยเหตุนี้การปฏิบัติบูชาภาวนานั้นจะต้องตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น เพราะชีวิตของคนเหล่านั้นไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนตลอดไปได้เลย เกิดมาแล้วต้องตาย เกิดมาแล้วต้องตายอย่างนี้ จงพยายามรวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้ยกขึ้นให้สูงขึ้น อย่าไปทำใจให้ง่วงเหงาหานอน พุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจนี้ ธัมโมพระธรรมอยู่ที่ใจนี้ สังโฆพระอริยสงฆ์อยู่ที่ใจนี้ เมื่อผู้ภาวนามาเจริญอยู่ในใจ เตือนใจของตนอยู่ไม่ให้ประมาท จิตก็มีความสงบตั้งมั่นเย็นสบาย สิ่งภายนอกก็ย่อมเป็นไปตามหน้าที่ของสิ่งภายนอก นี่แหละเราท่านทั้งหลาย ไม่ว่าวันใดคืนใดเวลาไหนก็ตาม เมื่อเราได้มาปฏิบัติบูชาภาวนามากน้อยตามสมควรอย่างใดแล้ว ก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไป ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง